สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาพบกับผมอาร์มในรายการจ้อจีนมองจีนผ่านมุมมองของผมอาร์มอีกครั้งนะครับ เป็นไงบ้างครับทุกท่านสำหรับช่วงที่ผ่านมา แน่นอนครับในช่วงนี้จริงๆแล้วพูดถึงดูข่าวกันทุกวันเนี่ย ผมว่าเรื่องของจีนเองก็เป็นเรื่องที่ดังไม่น้อย แต่ว่าในรอบนี้เนาะในวันนี้ที่เราจะมาคุยกันเนี่ย ผมก็อยากคุยในประเด็นของเรื่องซินเจียงอุยกูร์นะครับ ที่ถ้าใครได้ติดตามเนาะแต่ก็จะเล่าไว้ก่อนคร่าวๆว่า อืม มันมีช่วงหนึ่งเมื่อคืนวันพฤหัสที่ผ่านมา ก็มีการเขาสันนิษฐานตอนแรกสันนิษฐานกันว่า มีการแอบลักลอบส่งคนอุยกูร์คนซินเจียงเนี่ยกลับขึ้นเครื่องบิน ซึ่งณเวลานั้นก็ไม่รู้ว่าไปที่ไหนเนาะขนตั้งแต่ช่วงดึกของเรียกว่าเช้ามืดของประเทศไทยเลยเชียว ก็ขนกันไปสุดท้ายแล้วก็ได้คำตอบว่าเครื่องบินดังกล่าวก็ได้ไปถึงที่จีนนะครับ ไปถึงที่ซินเจียงโดยเรียบร้อย แล้วก็สุดท้ายแล้วจากแบบใครที่ติดตามก็จะเหตุการณ์ก็ค่อยๆคลี่คลายขึ้นมาว่าตอนแรกเนี่ยเราสงสัยว่าส่งใครไปอะไรยังไง แต่ก็มีข้อสันนิษฐานว่าต้องเป็นการส่งคนอุยกูร์กลับประเทศจีนแน่นอน อ่ะ ซึ่งตอนท้ายแล้วก็มีการแถลงออกมาจากหลายๆฝ่ายนะครับว่าสุดท้ายก็เป็นเรื่องจริงตามที่หลายๆคนคาดการณ์ว่ามีการส่งคนซินเจียงกลับเมืองเกิดกลับบ้านเกิดกลับประเทศเกิดประมาณนั้น อ่ะ แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยในวันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้มาคุยกันในมิติของเรื่องของการเมืองนะครับ เพราะว่าเรื่องของการเมืองก็ไม่ใช่เรื่องหลักของของรายการเราอะเนาะ ก็เราจะมาคุยกันในเรื่องของตัวซินเจียงเองในประเทศจีน คือต้องเรียกว่าสถานการณ์ ต้องเรียกว่าสถานการณ์เลยแหละ ทั้งของซินเจียงแล้วก็คนอุยกูร์อยู่ในประเทศจีนเป็นยังไง ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมา เรามาเริ่มกันเลย จริงๆต้องบอกเลยนะว่าคนซินเจียงเนี่ยอยู่ในประเทศไทยเราใช่ไหมครับ ที่ตามข่าวที่อ้างไว้ก็คือ สิบเอ็ด ปีได้แล้ว ที่เรายังไม่เคยส่งกลับนะครับ ก็อยู่กันมานานมาก ถ้าเราย้อนกลับไปในเวลานั้น ในเวลาที่ สิบ ปีที่แล้วก็คือช่วงปี สองพันสิบห้า เป็นต้นไป ก่อน สองพันสิบห้า อีก สองพันสิบสี่ แล้วขึ้นไปอีก ในช่วงนั้นเนี่ยจริงๆถ้าเราพูดถึง ตัวซินเจียงเอง ในประเทศจีนทุกคนจะรู้สึกเหมือนให้ความรู้สึกเหมือนสามจังหวัดบ้านเราในสมัยช่วงที่ยังมีความรุนแรงอยู่ อันนี้ ถ้าผู้ฟังผมเองไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีคนรุ่นใหม่ขนาดไหนเนาะ แต่ว่า ก็ จะพูดคร่าวๆว่าแบบมันก็น่ากลัวมากชนิดที่แบบว่าเวลาพอพูดถึงสามจังหวัดเนี่ยทุกคนจะรู้สึกว่าแบบมันไม่มีความปลอดภัยเลย มันมันไม่ไหวเลย มันแบบมันน่ากลัวมาก มัน พร้อมที่จะสละชีวิตได้ทุกเมื่ออะไรประมาณนี้เลยนะครับ พูดถึงซินเจียงในยุคนั้นไม่ได้ต่างกัน รวมถึงต้องบอกว่ามันมีความคล้ายคลึงกันเนาะที่คนซินเจียง เนื่องจากว่าแผ่นดินเนี่ยเขาจะติดในประเทศที่แบบขึ้นต้นด้วย เอ้ยต้องเรียกว่าลงท้ายด้วยสถานต่างๆ ก็จะได้รับอิทธิพลของเรื่องของศาสนาเข้ามาด้วย ซึ่งเองก็เป็นศาสนาอิสลามเป็นหลักเนาะทุกคน ก็น่าจะเข้าใจในโซนนั้น อิสลามเป็นเป็นใหญ่ ก็ทำให้มีความคิด ที่ค่อนข้างรุนแรง ในณเวลานั้นนะครับ ถ้า ผมจำได้เท่าที่จำความได้ในช่วงปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า เนี่ยที่ผมได้รู้จักกับตำรวจจีนณเวลานั้นเนี่ยเราเคยได้คุยกันอยู่เหมือนกันว่าแบบ เอ๊ะซินเจียงเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันเป็นยังไงเพราะว่าเราคือก็ได้ข่าวมาว่าเออมันมันก็มีความรุนแรงมันก็มีความที่ คนจีนเองยังไม่กล้าไปหรืออะไรแบบนั้นเลย ตอนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เล่าว่านะครับตัวเองอ่ะเคยไปประจำตอนที่แบบว่าเอ้ยจบไปทำงานใหม่ๆแล้วก็ถูกส่งไปประจำที่ซินเจียง ซินเจียงณเวลานั้นเนี่ย ต้องควรเน้นๆว่าณเวลานั้นเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย ค่อนข้างที่จะอันตรายพอสมควร คนพื้นที่ซินเจียงกับคนจีนฮั่น ถูกแบ่งแยกกันอย่างชัดเจน อันนี้แบบว่าค่อนข้างชัดมากนะครับ คือมันก็เหมือนกับเป็น พื้นที่พื้นที่หนึ่งเลยแบบเหมือนถนนเส้นนี้เนี่ยฝั่งซ้ายเป็นคนซินเจียงฝั่งขวาเป็นคนฮั่น ไม่มีใครสามารถก้าวข้ามไปได้โดยเฉพาะคนฮั่นข้ามไปสู่ในโซนของคนซินเจียง เออมันก็จะมีแบบมีความรุนแรงมี อะไรต่อมีอะไรมากมายแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเองซึ่งเราก็รู้อยู่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ จะมีการติดอาวุธเออรวมถึงในใน จุดนั้นณเวลานั้นของ จีนเนี่ยก็มีการแบบให้ตำรวจติดอาวุธไปด้วย ก็ยังรู้สึกว่าแบบเออมันก็ไม่ค่อยได้มีความปลอดภัยอะไรมากนักเออไม่มีความมั่นใจว่าแบบเอ้ยตรงนี้มันจะ ดีแค่ไหนมันจะปลอดภัยแค่ไหนสำหรับตัวเราสุดท้ายแล้วก็การลาดตระเวนการตรวจตราอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเหมือนถูกแบ่งโซนกันออกไป ก็คือฟังแล้วจริงๆมันก็ดูอันตรายแหละมันก็ดูอันตรายเหมือนบ้านเราเราเหมือนทางใต้บ้านเราเมื่อแบบ เมื่อตอนที่ช่วงรุนแรงจริงๆว่าแบบเวลาจะออกจากบ้านไปทีเราไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเออมันแบบว่าชุมชนชาวพุทธกับชุมชนชาวมุสลิมมันจะมีความ จะเรียกว่าจะถูกโจมตีเมื่อไหร่อะไรยังไงอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีความที่รู้สึกไม่ปลอดภัยอยู่เสมอ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย จากจุดนั้นที่เป็นจุดเริ่มว่าแบบเออมันไม่ค่อยโอเคอะไรอย่างเงี้ย ก็มันก็มีการพัฒนาทางด้านต่างๆมากขึ้นจริงๆถ้าเราพูดกันง่ายๆเลยมันคือ พูดในภาษา บ้านเรานะครับเราก็จะเรียกว่าการกลืนชาติคือมันก็ก็ต้อง ต้องเรียกว่าการทำให้คนเป็นแบบว่าเป็นกลุ่มเดียวกันมากกว่า <laughs> ถ้าเรียกให้มันดูน่ารักหน่อยนะครับเหมือนในสมัยก่อนที่ไทย เราถ้าแบบพูดกันในประวัติศาสตร์เงี้ยไทยเราก็มีแบบไทยนู้นไทยนี้ไทยเชื้อสายจีนอะไรเงี้ยเราก็มาทำให้มากลายเป็นเนื้อเดียวกันโดยการแบบ ห้ามพูดอย่างนู้นห้ามพูดอย่างนี้แล้วก็ทุกคนให้เป็นคนไทยเออแต่เราจะไม่ไม่เรียกสยามเราจะกลายเป็นไทยทุกคนเป็นคนไทยมันก็ทำให้ทุกคนมันรู้สึกว่าเป็นกลุ่มเดียวกันแต่มันก็ต้องใช้เวลาเนาะที่นี่ก็เหมือนกันครับตอนแรกเนี่ยคนทางรัฐบาลจีนเนี่ยเขาส่งตัว คนจีนคนชาวฮั่นเนี่ยไปอยู่ที่นู่นก็แบบ มี คืออันนี้ต้องโค้ดว่าแบบได้ยินมาแบบก็เหมือนมีแบบโปรลดแลกแจกแถมอะไรอย่างนี้ว่าแบบเออไปอยู่ให้สิทธิพิเศษอะไรบ้างอะไรก็ก็มีคนที่ค่อนข้างที่จะ กล้าที่จะออกไปเผชิญกับโลกตรงนั้นก็ไปตั้งถิ่นฐานย้ายบ้านไปอยู่ตรงนั้นสร้างธุรกิจสร้างอะไรขึ้นมา ก็จากที่จุดที่เรารู้สึกว่าเออ ของคนพื้นที่คนอุยกูร์พื้นที่เนี่ยกับชาวฮั่นเนี่ยมันมีความแตกแยกกันอยู่มันก็เริ่มเป็นเนื้อเดียวกันมากขึ้น สมัยก่อนเนี่ยผมยังจำได้นะครับตอน นั้นเนี่ยที่เพิ่งไปใหม่ๆเพื่อนผมไปเรียนจีนนำมาก่อนผมปีนึง เขาก็บอกผมว่าเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยอยากไปเที่ยวมากเลยคือซินเจียง คือซินเจียงเนี่ยมันก็เป็นแบบมันเป็นจีนที่เป็นวัฒนธรรมอาหรับอะเนาะมันก็จะมี ความแตกต่างกับจีนปกติเพื่อนบอกอยากไปสัมผัสมากเลยเนี่ยแบบแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยไปไม่ได้มันไม่มีการท่องเที่ยวที่สามารถไปถึงได้ มันต้องซื้อทัวร์เท่านั้น เออมันแบบมันต้องซื้อทัวร์เฉพาะเพื่อไป คนต่างชาตินี่ โอกาสยากมากทัวร์นี้เฉพาะคนจีนด้วยเออมันก็ทำให้เหมือนมีการกีดกั้นไปในตัวซึ่งมันก็เป็นสัญญาณที่บอกกับนักท่องเที่ยวได้ว่าแบบเออพื้นที่ตรงนั้นมันไม่ได้ปลอดภัยจริงๆถึงทุกวันนี้เนี่ยทัวร์ซินเจียงผมว่า เราแทบจะหากันได้ทั่วไปเลยมั้ง แต่ว่าในของไทยเราเองอ่ะไม่ค่อยมีจัดไป ไม่ค่อย ไม่ค่อยนิยมจัดไปอะครับ เพราะด้วยผมคิดว่า ก็คงจะเป็นเรื่องวัฒนธรรม เรื่องอาหาร เรื่องอะไรที่ไม่ค่อยถูกปากคนไทยด้วยส่วนหนึ่ง จะบอกไม่ค่อยถูกปากคนไทยก็ไกลอยู่แต่ว่าอันนี้สิ่งที่ ก็ควรรู้ไว้ว่าแบบว่าคนจีนเขาจะวาง stereotype คนไทยว่าไม่กินเนื้อ เออ ก็เลยจะแบบ <laughs> ในซินเจียงของเด็ดของเขาคือเนื้อ <laughs> ทั้งแบบเนื้อวัวหรือว่าเนื้อแพะอะไรอย่างเงี้ยครับ เนื้อ เนื้อแกะของเขาเนี่ยเด็ดมากจริง อันนี้บอกได้เลย <laughs> ที่สุด เดี๋ยวเราค่อยมาพูดเรื่องนี้กันทีหลัง เราพูด ตอนนี้เราพูดเรื่องของซินเจียงก่อนเนาะ ซึ่ง คนซินเจียงเนี่ย รวมถึงคนมุสลิมเนี่ย ใน ใน ในยุคนั้นเนี่ยของจีน ก็ จริงๆถ้าเราดูกันในลักษณะของ ระหว่าง ตัวบุคคลเองด้วยกันนะครับ อันนี้ เราพูดกันใน ในฐานะว่า เราไม่ได้อยู่กันที่ซินเจียง และอ่ะมาดูกันในประเทศ ในเมืองอื่นๆ ก็จะมีเมืองที่เห็นได้ชัดอย่างเมืองซีอานเนาะ ซีอานเป็นเมืองเก่า แล้วก็จะมีคนที่เป็นคนมุสลิมมาอยู่เยอะ อืม เขา อันนี้แต่ว่าเขาไม่ใช่คนซินเจียงเนาะ แต่ส่วนใหญ่เขาจะมีคนเขาเรียกว่าเป็นชนชาวขุย อืม มีถนนที่แบบเป็นถนนชาวขุยเลยโดยเฉพาะ ซึ่งก็จะขายอาหารต่างๆที่แบบว่าเป็นอาหารอิสลามอะไรฮาลาลอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าชาวหุยก็นับถืออิสลามเช่นกัน ก็ในตัวจุดอิสลามเนี่ย ตรงจุดเนี้ยถนนหุยเนี่ย มันไม่ได้มีจริงๆมันก็ไม่ได้มีแค่ชาวหุยอย่างเดียวหรอก ก็จะมีชาวซินเจียงที่จะมาสร้างธุรกิจมาใช้ชีวิตอะไรแถวนี้ด้วย ก็เราก็เห็นว่าเขาก็อยู่กันได้โดยที่จริงๆก็ไม่ได้ดูน่ากลัวเหมือนที่อยู่ในซินเจียงนะครับ ก็ทุกคนใช้ชีวิตปกติขายของปกติ แล้วก็อาหารอย่างที่ว่าอาหารพวกเนื้อแกะเนื้อแพะเนื้อวัวอะไรเงี้ยทำอร่อยมากมากแบบมากๆ เออก็ ดูทุกอย่างปกติได้ ก็สำหรับตอนนี้จริงๆแล้วผมในส่วนตัวผมเองเนี่ยกลับมาพูดถึงเรื่องของการส่ง คนอุยกูร์กลับบ้าน อันนี้เราไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไรเนาะข้อแรก ซึ่งหลังจากที่มีการส่งคนอุยกูร์กลับบ้านไปแล้วเนี่ยทางจีนก็มีการ พี อาร์ <laughs> ก็เราก็ต้องเรียกอย่างนั้นจริงๆแหละครับ ก็มีการ พี อาร์ ถึงชีวิตที่อยู่ของเขาคือก็กลับไป ก็ได้เจอกับคนที่บ้าน ก็ได้ใช้ชีวิตสนุกสนาน เอ่อ ได้พบครอบครัวที่ไม่ได้เจอกันมานาน ร้องห่มร้องไห้ มีการเข้าไปสำรวจชีวิตเขาว่า เอ๊ะ กลับบ้านไปเป็นยังไง อะไรอย่างนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่เราเห็นในรูปใช่ไหมครับ กับแถลงการ แถลงการมันจะมีเรื่องของการที่เขาจะต้องกลับไปรับโทษด้วย ก็เลยคิดว่ารูปที่เห็นเนี่ยอาจจะกลายเป็นแค่แบบเหมือนฉากหน้าก่อนที่เขาจะต้องไปรับโทษ ก็เหมือนเป็นแบบช่วงมีความสุขสุดท้ายนะก่อนส่งไปเรือนจำอะไรแบบนี้ประมาณนี้ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันปัญหาของชาวซินเจียงอะเนาะ อุยกูร์ก็คือหลบหนีเข้าเมืองประเทศมาที่ประเทศไทยแล้วก็นั่นแหละครับถูกจับได้ไม่ถูกส่งกลับสักทีด้วยประเด็นอะไรก็แล้วแต่ ตอนนี้ก็เลยพอกลับไปมันก็ยังมีโทษ ก็ต้องพูดถึงอันนี้ อันนี้ อันนี้คือหลักของการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนโดยปกตินะครับ เวลามีโทษคือมีโทษจากฝั่งเนี่ยไม่ว่าฝั่งประเทศไหนก็ตาม สมมติว่าก็ไม่ได้สมมติหรอกก็เรื่องนี้เข้ามาที่ไทย จริงๆเขาก็รับโทษที่ไทยไปแล้วด้วยกัน ก็ไม่ว่าจะถูกจับถูกปรับนะ แต่ว่าไอการอยู่ในในประเทศไทยเนี่ยโดยไม่ได้มีวีซ่าหรือไม่มีอะไรเลยเนี่ยคือเข้าเมืองผิดกฎหมายเนี่ยมันเป็นโทษปรับก็ไม่ได้มีโทษจำอะไร ถ้าเขาไม่ได้ไปทำเรื่องอะไรเพิ่มนะครับ แล้วก็ผลักดันออกนอกประเทศโดยปกติจะเป็นประมาณนี้ พอออกจากบ้านเราไป เขาก็ต้องเมื่อกลับเขาไปถึงบ้านเขาเนี่ย ถ้าบ้านเขามีโทษที่เป็นโทษเดียวกัน เขาก็จะโดนโทษที่บ้านเขาอีกทีหนึ่งก่อน ก่อนที่จะกลับสู่สังคม อืม ก็จะเป็นประมาณนี้คือแน่ๆว่าถ้าความผิดมีทั้งสองที่ก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่าจะโดนโทษทั้งสองที่ การส่งครั้งนี้ก็เช่นกันครับ การส่งครั้งนี้เนี่ยก็ทางจีนใช่ไหมทางข่าวของจีนเขาก็พูดว่าเออมันก็จะต้องมีการที่ไปรับโทษทางนู้นก่อน ซึ่งตอนนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมเองก็ไม่ได้ค้นหาข้อมูลเหมือนกันว่า แบบเอ๊ะในทางตม.ของจีนเนี่ยกฎหมายตม.เนี่ยการลักลอบออกจากประเทศถือว่าเป็นความผิดด้วยหรือไม่ แล้วมันมีโทษอะไรเท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆถ้าเกิดมันมีเขาก็ต้องผ่านจุดนี้ไปเนาะแล้วก็สุดท้ายเขาก็จะกลับมาใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างปกติ อันนี้จริงๆเราเราพูดกันตามหลักเลยเนาะ เพราะว่าในฝั่งบ้านเราเนี่ยจริงๆเราก็ผมเองก็กล้าพูดได้ว่ามันก็ได้รับอิทธิพลของทางตะวันตกอยู่พอสมควรที่ต้องเรียกว่า พี อาร์ แข่งกัน อันนี้กล้าพูดจริงๆ <laughs> เพราะว่าเพราะว่าผมก็เห็นเห็นหลายๆอย่างเนาะจากในประเทศเราก็ พี อาร์ แข่งกันว่าแบบเอ้ยในซินเจียงมันมีการจับเข้าค่ายเพื่อล้างสมองเพื่อนู่นเพื่อนี่อะไรเงี้ย ซึ่งความจริงในจีนก็บอกว่าจีนก็มีดีเฟนส์เหมือนกันเพราะผมก็เข้าเรียนวิชาต้องเรียกว่าไปเรียนวิชาสังคมนิยมอืมสังคมนิยมในแบบจีน เขาก็พูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันว่าแบบเออเราเชิญต่างชาติมาหลายรอบมากแล้วนะ เพื่อให้พิสูจน์ไปเลยว่าเอ้ยไอ้แคมป์ที่เขาเรียกว่า concentration camp เนี่ยนะแคมป์อิสลามที่เอาคนอุยกูร์มาแล้วเพื่อแบบล้างสมองอะไรอย่างที่ฝรั่งว่าเนี่ย จริงๆแล้วมันมันไม่ได้มี แล้วก็มันไม่ได้เป็นยังไง อันนี้ก็ได้แต่โค้ดเหมือนกันว่าผมเองก็ยังไม่ได้เคยไปสัมผัส <laughs> ก็ได้แต่ฟังความทั้งสองข้างนะฮะ แล้วก็ว่ากันไป ก็เนี่ยครับทั้งนี้ทั้งนั้นแต่ผมก็เชื่อว่า ชีวิตของคนซินเจียงในตอนนี้เนี่ยเมื่อเทียบกับสิบปีที่แล้วเนี่ยมันดีกว่าเยอะตอนนั้นเขาออกจากที่นั่นมาอาจจะเป็นเพราะด้วยการปราบปรามด้วยส่วนหนึ่ง จาก จับกุมพวกคนหัวรุนแรงแล้วก็อาจจะรวมไปถึงพวกที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ก็ด้วยส่วนหนึ่งหรืออาจจะมีพวกที่รู้สึกว่าเอ้ยในประเทศเราเนี่ยเราไม่มี ที่อยู่เรารู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วเราต้องไปหาที่ใหม่เพื่อที่จะได้เติบโตได้มีชีวิตก็อาจจะเป็นไปได้อันนี้คิดในแบบมุมมองโลกสวยไปเลย ก็ นั่นแหละครับแต่ผมเชื่อว่าเขากลับไปตอนนี้เนี่ยเขาก็คงได้เห็นอะไรหลายๆอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปจริงๆจาก ในเมื่อสิบปีก่อน เพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะมีความคิดว่าอาจจะไม่ได้อยาก จะไปที่อื่นหรืออะไรเราก็ได้สำหรับในกรณีที่ต้องการไปที่อื่นเพื่อเอาชีวิตรอดนะเพื่อ เพื่อผลักดันเพื่อถีบตัวเองเนี่ยกลุ่มพวกนี้ก็จะไม่อยากไปที่ไหนแหละผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะฮะ ก็ประเด็นนี้ จริงๆก็เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนผมเองจริงๆพูด ในหัวก็ตีกันหลายเรื่องมากว่าแบบเอ๊ะเราจะเปิดจากเรื่องไหนก่อนพูดเรื่องไหนก่อนดีจริงๆอันนี้ ในส่วนตัวของผมครับคลิปนี้เรามาเรามาถกเถียงกันได้เนาะเรามาคุยกันได้ผมเองก็อยากได้ยินเหมือนกันว่าเออผู้ฟังแต่ละท่านเนี่ยมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไง เพราะว่าผมเชื่อว่าแต่ละคนมองไม่เหมือนกัน ในฐานะอย่างตัวผมเองเนี่ยคนที่เคยไปจีนผมก็จะมองในในรูปแบบนึงมองในประสบการณ์ที่เราเจอมาแล้วก็มองในแบบจากมุมมองคนภายในประเทศว่าเป็นยังไง หลายๆคนก็อาจจะเคย ทำงานแบบว่าองค์การสงเคราะห์มาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันมีมุมมองที่แตกต่างมาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับในคอมเมนต์โอเคครับวันนี้ จริงๆเราก็เล่ากันมานานพอสมควรวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันเนาะครับมีเรื่องที่เล่าอย่างมากมายเดี๋ยวยังไงก็ต้องทดแล้วทดอีก <laughs> ไว้มาเล่ากันคราวหน้าจริงๆพูดถึงแล้วเปิดประเด็นเรื่องอาหารผมเองก็ยังอยากเล่าเหมือนกันนะ <laughs> โอเคครับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ละกันขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ฟังมาจนจบเนาะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ